พระถังซำจั๋ง วีรบุรุษผู้นำความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนามาสู่แผ่นดินจีน เรื่องราวการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีปที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ถูกถ่ายทอดผ่านวรรณกรรมที่เรารู้จักกันดีในชื่อไซอิ๋ว เรื่องราวอาจารย์กับศิษย์ที่ต้องเผชิญกับเหล่าปีศาจร้าย การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยอิทธิปาฏิหาริย์จริงๆแล้วเป็นยังไง พระถังซำจั๋งมีตัวตนอยู่จริงไหม หรือเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้นสนุกสนุกเท่านั้น คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบกันครับเมื่อประมาณพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน เป็นช่วงยุคราชวงศ์ถังของจีน สมัยนั้นถือได้ว่าเป็นช่วงบูมของพระพุทธศาสนาในเมืองจีนเลยก็ว่าได้ เป็นช่วงเวลาที่นักแสวงบุญชาวจีนหลายต่อหลายท่าน มีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปศึกษาค้นคว้าพุทธศาสนาด้วยตนเองถึงอินเดีย แต่ทว่าก็มีไม่กี่ท่านที่ประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จักกันดีครับว่าในสมัยนั้นการเดินทางจากจีนไปอินเดียเต็มไปด้วยความยากลำบาก แล้วหนทางที่ว่าลำบากเนี่ยลำบากขนาดไหน คือลำบากขนาดที่ว่าใครที่เดินทางไปแล้วจะมีชีวิตรอดกลับมานั้น นับเป็นหนึ่งในร้อยคนเท่านั้น หรืออาจจะพูดได้ว่าแทบจะไม่มีเลย อย่าลืมนะครับว่าการเดินทางในสมัยนั้นไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ ถ้าไปทางจีนเหนือต้องข้ามทะเลทรายโกบีอันเลื่องชื่อ ทะเลทรายโกบีเป็นที่กล่าวขานในเรื่องความทุรกันดาร อย่าว่าแต่สมัยเมื่อพันปีก่อนเลย ถึงปัจจุบันนี้จะหาคนข้ามก็ยังยาก เวลากลางวัน อุณหภูมิร้อนจัดถึง เจ็ดสิบห้า องศา ตกกลางคืน อุณหภูมิอาจลดลงเหลือเพียง ยี่สิบห้า องศา ในอากาศและพื้นดินไม่มีสัตว์อาศัยอยู่ได้ นกหนูมาลงแมลงหาไม่ได้จากที่แห่งนี้ มีหนำซ้ำ ภูมิประเทศวันหนึ่งเปลี่ยนหลายครั้งมีลมพัดเป็นพายุทราย เดินผ่านเพียงไม่ถึง ห้า นาที ภูมิประเทศเปลี่ยน อันตรายมาก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงมีน้อยคนที่จะมีชีวิตเหลือรอดจากการเดินทาง แต่ถึงกระนั้น ผู้ที่รอดชีวิตไปก็พยายามบุกบั่นไปจนได้ ที่ตายก็ตายไป ที่พยายามไปก็พยายามไป นับว่าเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงแรงศรัทธาต่อศาสนาของคนในยุคนั้น ถึงขั้นยอมสละชีวิตเพื่อบูชาศาสนากันเลยทีเดียว และพระถังซำจั๋งก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ยอมสละชีวิตอุทิศตนเพื่อบูชาพระศาสนา ถ้าพูดถึงพระถังซำจั๋งส่วนมากเรารู้จักกันดีในวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วแต่ในความเป็นจริงแล้วไซอิ๋วเป็นวรรณกรรมที่แต่งขึ้นในภายหลังที่ว่ามีบริวารของพระถังซำจั๋งทั้งสามคือเฮ่งเจียหรือหงอคง ป๊วยก่ายแล้วก็ซัวเจ๋งสามคนนี้เป็นตัวบุคลาธิฐานอุปมากับกิเลส เฮ่งเจียเปรียบเหมือนตัวโทสะมีลักษณะดุร้ายมีฤทธิ์มากเอะอะก็จะฆ่าจะตีเป็นที่เกรงกลัวของเหล่าปีศาจโกรธเก่งแต่โกรธง่ายหายเร็วเป็นลักษณะของตัวโทสะ ส่วนโป๊ยก่ายเป็นตัวราคะไปเจอพวกปีศาจผู้หญิงไม่ได้เป็นหลงเจอผู้หญิงไม่ได้กินจุนอนมากเป็นลักษณะของตัวราคะ และสุดท้ายซัวเจ๋งเป็นตัวโมหะ เดิมเป็นปีศาจร้ายแต่ถูกเฮ่งเจียปราบแล้วก็พามาสวามิภักดิ์ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของพระถังซำจั๋ง ซัวเจ๋งเปรียบเหมือนตัวโมหะเป็นตัวที่ทำอะไรซึมๆเฉื่อยชาไม่มุทะลุตึงตังเป็นลักษณะของคนเจ้าโมหะ คือลักษณะน้ำนิ่งไหลลึก พิษสงซัวเจ๋งมีรอบตัวแต่นานๆจะแสดงทีไม่แสดงบ่อยเหมือนกับเฮ่งเจีย ศิษย์ทั้งสามเปรียบเหมือนราคะโทสะโมหะเป็นรูปบุคลาธิฐานให้เห็นหน้าส่วนปีศาจต่างๆปีศาจแมลงมุมบ้างปีศาจกระบือบ้างปีศาจนอแรดบ้างเปรียบเหมือนกับกิเลสที่เป็นอุปสรรคคอยขัดขวางการเดินทางของพระถังซำจั๋งไม่ให้ไปถึงประเทศอินเดีย นี่คือเรื่องไซอิ๋วที่แต่งเป็นนิยายซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่วรรณกรรมสนุกๆแต่หากทรงคุณค่ายิ่งและเป็นหนึ่งในสี่วรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ของจีนที่เคียงคู่กันกับสามก๊ก วีรบุรุษแห่งเขาเหลียงซานและความฝันในหอแดง ส่วนพระถังซำจั๋งตามบันทึกในประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้มีเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์มากมายอย่างในไซอิ๋ว พระถังซำจั๋งมีตัวจริงครับและมีชีวประวัติอันน่าทึ่งจริง ท่านมีชีวิตอยู่ในสมัยพระเจ้าถังไทจงฮ่องเต้ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์ถังเป็นมหาราชองค์หนึ่งได้แผ่จักรวรรดิจีนออกไปเป็นมหาจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ ในสมัยนั้นท่านเกิดในตระกูลแซ่ตั้งบิดาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยมีพี่น้องเป็นชายด้วยกันสองคน พี่ชายบวชเป็นพระเป็นเปรียญอยู่วัดแห่งหนึ่งส่วนตัวท่านถังซำจั๋งนั้นชื่อว่าเฮียนจังตั้งแต่เล็กก็ศึกษาปรัชญาขงจื๊อตามอย่างกุลบุตรจีนที่ดีบิดาตั้งใจจะให้รับราชการเป็นขุนนางอบรมสั่งสอนในทางขงจื๊อเรื่อยมา พออายุเจ็ดขวบคัมภีร์ขงจื๊อท่องด้วยปากเปล่าได้หมด แต่ทว่าบิดาท่านก็มาตายกำพร้าบิดาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเหลือแต่แม่พออายุได้สิบขวบกำพร้าแม่อีกพี่ชายท่านเอาไปเลี้ยงในวัดพออายุสิบสองท่านก็บวชเป็นเณร เมื่อบวชเป็นเณรแล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัยมีความรอบรู้แตกฉานเป็นธรรมกถึก อายุสิบสี่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศ เมื่ออายุครบอุปสมบทแล้วได้อุปสมบทเป็นนาคหลวง พระเจ้าถังไทจงโปรดให้บวชนาคหลวงขึ้นในราชธานี เมื่อบวชเสร็จเดินทางไปเทศนาสั่งสอนทั้งจีนเหนือจีนใต้ทั่วสิบแปดมณฑลในเมืองจีน ก็เห็นว่า พระธรรมวินัยที่แปลกันมาตั้งแต่ก่อนยังมีบกพร่องไม่สมบูรณ์ เพราะว่าท่านผู้แปลท่านก็เป็นชาวอินเดีย มาแปลเป็นจีนท่านก็รู้ภาษาจีนไม่ลึกซึ้งพอ ก็คงจะมีอะไรคลาดเคลื่อน ท่านก็ตั้งอธิษฐานใจว่าในชีวิตนี้จะต้องเดินทางไปศึกษาถึงอินเดียด้วยตนเอง จึงชักชวนบรรดาเพื่อนฝูงมิตรสหายสหธรรมิกว่า เราจะเดินทางไปศึกษาพระธรรมวินัยที่อินเดียกัน ชักชวนกันได้ยี่สิบกว่าคนด้วยกัน ก็คุยกันว่าจะไปอินเดียกันแน่ล่ะ จะไปทางบกข้ามทะเลทรายโกบีไป พอตกลงกันมั่นคงก็พอดีเกิดพระราชโองการออกกฎหมายขึ้นมาใหม่ฉบับหนึ่ง เวลานั้นพระเจ้าถังไทจงห้ามไม่ให้ผู้คนในอาณาจักรเดินทางไปดินแดนภายนอก เพราะบ้านเมืองในเวลานั้นกำลังเกิดสงคราม จีนกำลังทำสงครามกับพวกเติร์กตะวันออกอยู่ จึงมีราชโองการให้ปิดเส้นทางการเดินทางสู่ตะวันตกเอาไว้ โดยอนุญาตให้ชาวต่างชาติและขบวนสินค้าผ่านได้เท่านั้น หากผู้ใดฝ่าฝืนกฎนี้จะต้องโทษถึงขั้นประหารชีวิต เมื่อเป็นกฎหมายออกมาแล้ว บรรดาสหธรรมิกที่เคยตกลงกันก็เห็นว่าจะไปไม่ได้ ก็ล้มเลิกความตั้งใจ มีแต่ท่านเฮี้ยงจังองค์เดียวบอกว่า เมื่อได้อธิษฐานเปล่งวาจาว่าจะไป จะต้องไปให้ได้ เสียสัตว์ไม่ได้ แม้ชีวิตก็จะยอม จะต้องไปให้ได้ พระถังซัมจั๋งได้ถวายฎีกาต่อองค์ฮ่องเต้ เพื่อขออนุญาตเดินทางแต่ก็ไม่สำเร็จ จนในรัชสมัยพระเจ้าถังไท่จง ฉางอานประสบภัยธรรมชาติ ราชวงศ์จึงให้ราษฎรออกไปหากินนอกพื้นที่ ท่านเลยถือโอกาสนี้หนีปะปนไปกับชาวบ้าน พระถังซัมจั๋งถูกบีบบังคับให้กลับฉางอาน แต่เผอิญมีภิกษุหัวหน้าสงฆ์ท่านหนึ่งช่วยหาช่องทางลักลอบเดินทางให้กับท่าน ท่านเดินทางในตอนกลางคืนและซ่อนตัวในเวลากลางวัน ในที่สุดก็ไปถึงกัวโจ อย่างไรก็ตาม เอกสารจากหัวเมืองที่สั่งให้จับท่านก็มาถึงในเวลาเดียวกัน โชคดีที่เจ้าหน้าที่กัวโจเป็นพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาพุทธศาสนา จึงระงับเอกสารดังกล่าว ท่านพักอยู่กับกัวโจนานนับเดือน ท่านรู้สึกหดหู่ อับจนหนทาง และเป็นทุกข์ที่ไม่ได้เดินทาง และไม่มีคนนำทาง จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้ผู้อาสานำทาง และมีผู้เฒ่าท่านหนึ่ง มอบม้าแก่สีแดงผอมกระหร่องให้แก่ท่าน ท่านมองดูม้าที่ผอมโซตัวนั้น ด้วยความคิดที่ว่า ม้าตัวผอมๆอย่างนี้จะเอาไปใช้อย่างไรไหว ขณะนั้นคนจูงม้าก็ได้บอกท่านว่า อย่าได้ดูถูกม้าของผมเลยท่าน ม้าของผมตัวนี้อาศัยขี่ข้ามทะเลทรายโกบีมาหลายครั้งแล้ว มันคุ้นเคยภูมิประเทศดีนะท่าน ท่านเฮียงจังก็ว่า ถ้าเป็นความจริงงั้นดีล่ะ อาตมาจะอาศัยขี่ข้ามทะเลทราย ตกลงท่านก็ได้ม้าตัวนี้มา คืนนั้นท่านจึงตั้งอธิษฐานกับพระประธานในโบสถ์บอกว่าอาตมาภาพตั้งจิตอธิษฐานไว้หมายมุ่งจะไปอินเดียเพื่อจะไปศึกษาพระธรรมวินัยของพระศาสดาด้วยตนเองแล้วนำกลับมาเผยแพร่ให้เป็นหิตาหัตถประโยชน์แก่เพื่อนร่วมชาติโปรดขอให้พระรัตนตรัยได้แสดงนิมิตให้ปรากฏว่าจะไปได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ พอหลับไปก็เกิดนิมิตฝันว่าตัวท่านลงไปในทะเลแห่งหนึ่ง น้ำทะเลเป็นทะเลมีคลื่นทั้งพวกปลาร้ายก็ว่ายวนอยู่ไปมา ในใจกลางทะเลมีภูเขาลูกหนึ่งบนนั้นมีปราสาทมีแสงสว่างเป็นแก้วอยู่บนปราสาทนั้น ไอ้ความอยากไปก็อยากจะไปใจจะขาด ไปหาเรือพายก็ไม่มี ในที่สุดก็ตัดใจเอาละยอมตายก้าวลงลุยน้ำพอเท้าแตะถึงน้ำก็เกิดดอกบัวขึ้นมารองรับทุกฝีก้าวจนกระทั่งถึงภูเขาลูกนั้น ท่านก็สะดุ้งตื่นดีใจบอกว่า นิมิตฝันอย่างนี้เป็นสุภนิมิตแล้วต้องไปอินเดียสำเร็จแน่ พอวันต่อมาท่านก็ได้เตรียมอาหารและน้ำสำหรับอาศัยกินในทะเลทรายใส่เหยือกใหญ่ๆใส่ถุงที่ทำด้วยหนังสัตว์แล้วขี่ม้าสีแดงตัวนี้ไป อย่างไรก็ตามอันตรายที่แท้จริงยังคงอยู่ตรงหน้าท่านไม่เหมือนในเรื่องไซอิ๋วซึ่งภัยคุกคามนั้นไม่ได้มาจากปีศาจ แต่ธรรมชาติที่ท่านกำลังจะเผชิญอยู่ข้างหน้านั้นก็ดูจะอันตรายไม่แพ้กัน เรื่องราวในการเดินทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรภัยธรรมชาติที่รออยู่เบื้องหน้าจะทรหดเพียงใดและท่านจะมีวิธีรับมือกับอุปสรรคที่ต้องเผชิญได้หรือไม่โปรดติดตามได้ใน อี พี ต่อไปครับ